สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับผมคริสดุลลาฮิมไกช่องบัง303 Gamer นะครับก็วันนี้นะผมจะมารีวิว map Top 28 Particle ของผมเองนะเพราะว่าบางคนจะงงว่าเฮ้ยจะมารีวิวทำไมอีกนะครับคือ มีคนมาคอมเมนต์บอกของช่องผมว่าให้ช่วยรีวิวทุกอันหน่อยนะเพราะว่าคลิปที่ผมแจก map เนี้ย ผมอะรีวิวไปแค่10อันใช่ไหมครับซึ่งมีคนมาบอกว่าขี้เกียจโหลดนะครับช่วยรีวิวทั้งหมดเลยได้ไหมนะครับก็อ่ะมารีวิวทั้งหมดเลยนะวันนี้ก็ชื่อ map นะครับ Welcome to Top 28 Particle นะครับก็ประมาณนี้ ก็นะมีคนขอมาให้ช่วยรีวิวหน่อยผมก็จะมารีวิวทั้งหมดเลยนะครับอ่ะจริงๆเนี่ยตอนคลิปแรกที่ผมแจกแบบผมรีวิวไป10อันใช่ไหม ผมก็ขออนุญาตมารีวิวใหม่ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับในคลิปนี้เพราะว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะเอาทั้งหมดตั้งแต่อันแรกเนี่ยจะต้องย้อนไปดูคลิปเก่าไงเพราะฉะนั้นผมก็รีวิวตั้งแต่อันที่1เลยกันนะครับก็อันที่1ก็จะเป็นparticle น้ำรั่วนะแบบนี้ เป็นคล้ายๆน้ำพุ่งขึ้นมานะครับก็มีเสียงสลามของคุณสะดุกอยู่ข้างๆก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ นี่ก็ พิมพ์ประมาณนี้นะครับ ก็เท่านี้เลย จะจดไปหรือจะยังจะจดไปหรือว่าจะเขียนตามอะไรยังไงก็เขียนตามเลยนะครับ เอาให้ถูกนะครับ โอเคก็สำหรับตัวคำสั่งก็เขียนประมาณนี้นะฮะหลังจากนั้นก็ปรับตรงนี้เป็น repeat ด้วยนะครับ จริงๆมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมปรับ command เป็น repeat นะครับสีม่วงเห็นปะเวลาคุณปรับออกมา command ก็จะเป็นสีม่วงครับเวลาเปิดก็จะได้ประมาณนี้ ไปดู particle ที่2ก่อนนะครับ particle ที่2ก็จะเป็น particle เป็นแบบ เขม่าควันแบบเป็นคล้ายๆแบบ
ควันบุหรี่
ควัน potion ควัน potion แบบดำๆมาเห็นปะ ก็ประมาณนี้ครับ particle นี้ พิมพ์เท่านี้เลยนะฮะ ก็ตามนี้ particle Minecraft mob ตามนี้ ส่วนตรงนี้เป็นพิกัดนะพิกัดก็คือพิกัดไหนพิกัดก็คือพิกัดบน command block อะพิกัดตรงไหนก็ได้ที่คุณจะให้ particle มันไปลอยตรงนั้นอะเข้าใจปะ
ลุกกดหมดเลย
เห็นปะ อันนี้พิกัดอะไรพิกัด18เว้นวรรค5เว้นวรรค-32ใช่ไหมก็
อะไรเนี่ย
18เว้นวรรค5เว้นวรรค32อ๋อพิกัดตรงนั้นนะฮะ มาใส่เลย
โอ้ย
เอาง่ายคุณต้องการจะให้ particle ที่มันลอยๆอย่างเงี้ยมันไปออกตรงไหนคุณก็ใส่พิกัดตรงนั้นไปแล้วกันนะโอเคก็เท่านั้น
ไม่รู้
โอเคอันparticle อันที่3ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เป็นแบบ สเก็ต Enderman เหรอไม่รู้ว่าที่มันแบบเป็นอย่างเงี้ย
ผงไอ้นี่เคส
นั่นแหละก็กดคลิกเข้าไปครับแล้วก็พิมพ์ตามนี้ particle Minecraft ตามนี้เลยนะฮะ โอเค เอาไปพิมพ์เสร็จก็ไปลืมปรับเป็น repeat นะครับแล้วก็อย่าลืมไปเปลี่ยนพิกัดด้วยนะพิกัดต้องใส่เป็นพิกัดของที่ที่คุณจะให้มันวางใน map ของคุณนะ อ่ะโอเคพิกัดก็คือตรงเนี้ย เห็นปะตรงตัวเลขเนี่ย โอเค เท่านี้จัดสเก็ต ไม่ใช่สเก็ตดิผง Ender Chest นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ ไฟไหม้นะฮะ ไฟไหม้ม็อบเหรอเอฟเฟกต์นี้จะ lag มากนะโอ้โหเวลาเข้าไปใกล้นี่คือแบบ เครื่องแทบจะหลุดเลยนะเมื่อกี้ ก็พิมพ์ประมาณนี้นะครับ ตามไปเลย พิกัดก็อย่าลืมไปเปลี่ยนด้วยนะครับ โอเคปรับไป repeat ก็ประมาณนี้ โอเค เราดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย โอเคไม่ต้องไปนับมันนะครับ อันนี้ก็ เป็นประมาณนี้ นี่ เป็นแบบคล้ายๆควันเหมือนเดิมนะ แต่ว่าจะเป็นควันแบบทึบนะคืออันเนี้ย อันนี้เนี่ย แต่มันจะเป็นแบบ ควันบางๆใช่ไหม มันพอควันมันเปลี่ยนสีวะเออช่างมันเถอะ แต่อันนี้นะครับ มันจะเป็นควันหนาเตอะใช่ปะ หนาเตอะเลยนะฮะ ก็พิมพ์ตามนี้นะครับ ใครที่จะเอา particle นี้พิมพ์ตามนี้เลย พิกัดก็อย่าลืมเปลี่ยน
ทำไมคุณต้องให้โอ้ควันหนาเตอะเลยครับผมไม่รู้ชื่อแบบมันน่ามันทุเรศมาก
ก็ปรับไป repeat นะครับ เออควันมันเถอะ ควันหนาเตอะโคตรเท่ โอเค ก็มาอันนี้นะครับ อันที่เท่าไหร่เนี่ย อันที่5หรือ4ก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ5 6อะไร นี่ไปจะเป็นเอฟเฟกต์นี้เป็นเอฟเฟกต์แบบควันน้อยๆหน่อยนะ เป็นควันสีขาวๆประมาณนี้ command ก็พิมพ์ประมาณนี้ อันนี้จะพิมพ์ยาวนิดนึงนะ พิมพ์ยาวหน่อยนะอันนี้ ประมาณนี้เลย แล้วก็พิกัด ของ map คุณ คุณจะให้ว่าออกตรงไหนคุณก็ใส่พิกัดตรงนั้นไป โอเค ปรับไป repeat เหมือนเดิม โอเคครับ ไปดูต่อไปกัน อันที่6มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นเอฟเฟกต์ควันคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้จะหนาเตอะกว่านะฮะ เห็นไหมนี่น้อย อันนี้หนาเตอะนะฮะ ก็พิมพ์ตามนี้ ก็พิมพ์ไม่ยาวมากเท่าไหร่ ใส่พิกัดตามนี้นะฮะ ปรับเป็น repeat เหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นควันหนาเตอะเข้าไปใหญ่นะครับ คืออันนี้หนาเตอะแล้วใช่ไหม อันนี้ก็หนาเตอะเข้าไปอีกนะครับเห็นปะ ควันหนาเตอะนะฮะ โอเคก็ใครจะเอาก็พิมพ์ตามนี้ ไม่ได้พิมพ์ยาวมากนะฮะ นี่ วันนี้พิกัด map คุณ repeat ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย
ไปเรื่อย
ก็ผมทุก command นะ ผมใส่พิกัดให้มันมาออกตรงบนหัวของ command นะครับ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็น สเก็ต critical นะ แบบร่วงลงมาเป็นแนวตรงเลยปะ สเก็ต critical
แบบโรยเกลืออย่างเงี้ยประมาณ
นี่นะครับก็พิมพ์ประมาณนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับ เสร็จพิกัดของกรงที่คุณจะให้มันออกด้วยนะครับ แล้วก็ปรับเป็น repeat เหมือนเดิม ครับ ต่อไปก็ อันที่10มั้ง เออ น่าจะอันที่10นะ โอเค ถ้าจะเป็นอันนี้ ไม่ใช่ นี่นะ เป็นแบบสเก็ต ender chest อีกแบบหนึ่งนะ แบบฟุ้งกระจาย มันจะฟุ้งกระจายเยอะกว่าอันแรกนะเห็นปะอันแรกๆอ่ะ อันแรกๆมันจะแบบดูดเข้ามาคล้ายๆเป็นรูปกรวยมั้ง รูปภูเขาไฟเหรอ ไม่รู้อะแต่นี้จะเป็นแบบฟุ้งกระจายเยอะกว่า
ไหน
นี่
อันนี้เหรอมันเป็นสะเก็ดแบบดูดเหมือน Ender Chest เปล่าที่แบบมันค่อยๆดูดเข้ามา
ใช่ ก็เขียนตามนี้ particle อะไรประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็พิกัดของ map ที่คุณจะให้มันตรงที่คุณจะให้มันวาง
จริงด้วยเนี่ย Particle มาครับ End Chest
โอเค ก็ปรับไป repeat เหมือนเดิมครับ แล้วก็กดคันโยก แต่ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ก็ ส่วนอันนี้นะผมจะมารีวิวฝั่งนี้บ้าง ซึ่งฝั่งนี้เนี่ยผมยังไม่เคยได้รีวิวไปก่อนหน้านี้เลยนะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะรีวิวเลยนะฮะ ของอันที่11โอเค มาดูอันที่11กันเลย อันที่11จะเป็นควันแบบแนวยาวแบบนี้นะ
แนวเฉียง
แนวเฉียงแล้วก็ควันแบบต้องควันแบบฟุ้งฟุ้งเหมือนกันเลยฟุ้งพอสมควรนะฮะ
คนมันเหม็นเหม็นเหม็นตด
อันนี้ก็พิมพ์ยาวยาวเหมือนกันยาวนิดนึง พิกัดก็เหมือนเดิมนะฮะ ปรับเป็น repeat โอเคไปดูอันที่12นะครับผมไม่รู้นับถูกป่ะนะ
มาเหลือ25
นี่ อันนี้จะเป็นควันแบบ โอ้โหหนาเตอะมากดูดิเป็นควันแบบทรงอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่มันหนาเตอะมากแถมควันแบบกระพริบกระพริบด้วยดูดิเห็นไหมเออก็เท่ดีนะ อย่างนี้ก็พิมพ์ประมาณนี้ครับไม่ยาวมากพิกัดก็เหมือนเดิมนะฮะตามที่ผมบอกไปแล้ว
มาเหลืออีก 3 นาทีเลยเหรอ
ปรับเป็น repeat นะครับแล้วก็เปิดก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะโอเคมาถึงอันนี้แล้วนะครับอันนี้ก็ เราจะลองกดดูก่อนนะฮะ จะเป็นควันแบบ
เข้า
มันก็จะเป็นควันอีกแบบหนึ่งนะประมาณนี้เออผมก็ไม่รู้จะเรียกยังไงถ้าเรียกไม่ถูก ก็พิมพ์ประมาณนี้นะฮะ โอเคก็ เท่านี้พิกัดก็เหมือนเดิม ตามที่บอกไปแล้ว อันที่เท่าไหร่นะอันเนี้ยอันนี้อันที่13มั้ง นี่นะอ่ะโอเคอันที่14นะครับอันที่14จะเป็นควันอีกแล้วนะจะเป็นควันแบบ มันก็คือควันนั่นแหละเออ ประมาณนี้ ควันเยอะมากนะแบบนี้ลายควันมีหลายรูปแบบมากนะฮะพิกัดก็เหมือนเดิมตามที่บอกไปแล้วนะฮะ repeat เปิดก็จะเท่านี้นะฮะ นี่อันที่10 1 2 3 4 5 15มั้ง
สีแดง
เออช่างมันเราไม่ต้องมาสนใจจำนวนนะฮะ ปุ๊บ อันนี้จะเป็นแบบคล้ายๆดาวเล็กๆนะเห็นปะ สวยดีนะ ปุ๊บมันก็จะหายไป ก็ประมาณนี้นะครับ พิมพ์ประมาณนี้เลย กัดก็เหมือนเดิม โอเคลืมปรับไป repeat นะครับ เปิดก็จะได้เท่านี้ต่อไป อันที่16มั้งใช่ไหม น่าจะไม่16ก็15ผมก็จำไม่ค่อยได้นะฮะ นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์โทเทมนะครับนี่อันนี้ผมชอบนะสวยเพราะว่าแบบมันกว้างแล้วก็สีมันแบบดูดีนะเห็นปะ เออใช้ได้ใช้ได้แล้วมันกว้างด้วยนะผมชอบ โทเทม นี่ก็พิมพ์ตามนี้นะพิมพ์ไม่ยาวด้วยนะอันนี้แล้วก็ใส่พิกัดก็ได้แล้ว นี่ครับ อย่าลืมปรับเป็น repeat นะครับตรงนี้ อ่ะโอเคสำหรับ command totem นะฮะ particle totem ต่อไปก็อันนี้ เป็นแบบเป็นสเก็ตนะครับสเก็ต ender chest เหมือนเดิมแล้วแต่มันจะเป็นแนวแบบแนวชี้ลงมาเห็นปะ เออก็ดีเหมือนโรยเกลือเออ
ว่าอันนี้มีคนเก่าลงมา
นี่นะครับ พิมพ์เท่านี้ไม่ยาวมากนะครับพิกัดก็เหมือนเดิม อ่ะโอเคปรับเป็น repeat ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ยาวหน่อยมั้งเพราะมันเยอะนะ particle 28 อัน อันนี้ ต่อไปก็ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นควันแบบแนวยาวอีกแล้วนะฮะแนวแบบพุ่งตรงขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะฮะ อันนี้แบบอันแรกๆมันเป็นแบบเฉียงมั้งที่ผมปวดให้ดูนี่ก็เป็นอันแบบพุ่งแบบนี้นะฮะ ควันมันก็จะมีควันหลายรูปแบบมากนะครับแบบนี้ พิมพ์ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคแล้วก็ปรับเป็น repeat นะครับ ได้เท่านี้ มันต่อมา จะเป็นควันแบบคล้ายๆควัน potion แต่เป็นสีขาวเป็นสีขาวนะเห็นปะ ก็สวยดีอีกแบบนึง
สีน้ำเงินตรงกลางนะ
พิมพ์ตามนี้เลยนะครับพิกัดก็คุณจะให้มันออกตรงไหนก็
อันแรก
ไปดูพิกัดของ map คุณมาแล้วก็มาใส่ นะครับแล้วก็อันนี้ปรับเป็น repeat นะครับ เปิดออกมาก็ได้เท่านี้
ก็อยู่
โอเคก็อันที่20แล้วมั้ง โอเคอันนี้ก็จะเป็น
เราจะ
smoker ยังไงวะ นี่อ๋ออันนี้สวยผมชอบมันจะเป็นแบบ คล้ายๆควันสีม่วงๆนะแล้วก็รอแบบเป็นคล้ายๆรูปหยดน้ำหรอไม่รู้สวยๆนี่ผมชอบ
โอ้
เหมือนกัน
โดดีมาก
อันนี้ก็โหนี่พิมพ์ยาวอยู่นะ
ไม่
ครับก็ตามนี้เลยนะพิมพ์ยาวนิดนึงนะแล้วก็พิกัดเหมือนเดิม
บนใช่ไหม
โอเคก็ตามนี้แล้วก็ปรับเป็น repeat นะฮะ นี่ชอบผมชอบอันนี้ โอเคต่อไปอันตรงกลาง map บ้างตรงนี้จะเป็น อะไรครับมารอดูกัน ปุ๊บ อันนี้จะเป็น เอฟเฟกต์ไฟเหรอ คล้ายๆเป็นไฟแต่มันเป็นหยดน้ำนะเห็นปะ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนเอฟเฟกต์ไฟนี้ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะฮะ พิมพ์กันให้ได้นะฮะ พิกัดก็เหมือนเดิมปรับเป็น repeat เหมือนเดิมด้วย ก็ จะได้เป็นเอฟเฟกต์ไฟแบบนี้ โอเคแล้วเราจะไปรีวิวอันนู้นกันด้วยนะนี่อันนี้ ตรงนี้กดเปิดปุ๊บ อันนี้มันแบบ ควันสีดำแต่จะน้อยหน่อยนะเห็นไหมเป็นเขม่าควันสีดำเรียกว่าเขม่าแล้วกันมันน้อยๆนะครับ
แบบนี้
นี่กดเข้ามาก็
เราจะเอา
พิมพ์ตามนี้นะสำหรับควันอันนี้นะ แล้วก็พิกัดตามเดิม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อยเขาต่อยเขาต่อยเขา
พิกัดนะครับ จดมาเลยแล้วก็ใส่แล้วก็เปิดไป repeat อย่างนี้นะฮะ ก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์ควันแบบนี้ อ่ะโอเคเราก็เหลืออีกแค่6อันแล้วมั้ง น่าใช่นะเรามาเริ่มจากอันไหนก่อนดี
จริงด้วยแล้วผมกิน
เริ่มจากอันนู้นนะฝั่งนู้นก่อน โอเค อันนี้ก็จะเป็นอันที่23มั้งไม่แน่ใจนะครับก็ นี่อันนี้จะเป็นผมก็ไม่รู้ผมนับถูกไหมจำนวนจะเป็นแบบเป็นคล้ายๆไฟชี้ขึ้นมาแบบนี้นะเท่ๆๆผมก็ชอบเหมือนกันอันนี้
สีนี้
เห็นปะ เท่ดีนะ
อะไรอ่ะ รถของใครอะตก
ก็ พิมพ์เท่านี้พิมพ์เงียบหน่อยเงียบหน่อย พิมพ์ประมาณนี้นะพิกัดก็ตามเดิมจดพิกัดใน map คุณมาใส่นะ
เขียว
ไป repeat จะได้เป็น command แบบนี้
เนี่ย
เท่ดีนะ แล้วก็อันนี้
นี่สี
ผมชอบมากมันจะเป็นแบบคล้ายๆสเก็ต critical สีแดงซึ่งมันสีเข้มดีนะผมชอบจริงอันนี้ชอบมากชอบมากอันนี้เห็นปะ สวยดีนะผมชอบเลยอันนี้ พิมพ์ก็ตามนี้ยาวนิดนึง พิกัดก็ตามที่ผมบอกไปแล้วว่าเอามายังไงนะพิกัด เลยแล้วก็ปรับเป็น repeat ด้วยนะครับมันก็จะออกเป็นแบบนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวันต่อไปกันนะอันต่อไปอันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์รูปหัวใจนะเห็นปะ
เขียวโคตรเท่นะ
เป็นรูปหัวใจออกมารัวๆแบบนี้ซึ่งก็ดูเท่ดีไปอีกแบบหนึ่งนะใช้ได้ใช้ได้เท่ดีไปอีกแบบหนึ่งเห็นปะ
คือการหรือ
เท่ดีนะเท่ดี ตามนี้พิมพ์ตามนี้นะเอฟเฟกต์หัวใจจะพิมพ์สั้นนะครับพิมพ์นิดเดียวเองไม่ยาวเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใส่พิกัดก็จบแล้วนะฮะ ปรับไป repeat ด้วยนะครับ แบบนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง โอเคก็ใกล้จบแล้วเหลืออีกแค่3อันนะฮะเหลืออีกแค่3อัน เบิร์ด อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ คล้ายๆห้อง enchant หรอคือมันสวยมากอันนี้ผมชอบจริงเอฟเฟกต์ของโต๊ะ enchant เห็นปะ ผมชอบจริงนะครับอันนี้เห็นไหมสวยปะ
ทำไมหนู
สวยนะสวยสวยดี
เขาเป็นอยู่หรือเปล่า
พิมพ์ตามนี้เลยนะ แล้วก็ใส่พิกัดเหมือนเดิมใส่พิกัดเสร็จก็ออกแล้วก็ปรับเป็น repeat นะครับ
ว่า
สวยสวยผมชอบ อันนี้ก็ชอบผมชอบหลายอันเลยในแบบเนี้ยชอบ โอเคต่อไปก็เป็นอันนี้นะครับเป็นสเก็ต critical แบบรัวๆนะแบบออกมาเยอะๆนะครับก็ประมาณนี้ นี่พิมพ์อันนี้พิมพ์ไม่ยาวเท่าไหร่นะฮะ
เอาเข้าไป
โอเคใส่พิกัดไปด้วย
ไปเข้า
ตามนั้นนะฮะ
โอ้โห
นี่อย่างกระจายนะแบบยังเยอะนะ critical เพจต่อไปก็อันสุดท้ายของ map นี้แล้วนะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะฮะ
ไม่ได้
อ้าว คำสั่งบั๊กหรือเปล่า อันนี้เกิดอะไรครับเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะสงสัยมันบั๊กมั้งท่านผู้ชม น่าจะบั๊กนะ จริงๆมันคืออะไรวะ ผมไม่แน่ใจนะอันสุดท้ายนี่น่าจะบั๊กนะจริงๆมันใช้ได้นี่ผมเคยลองแล้วแต่มันบั๊กนะก็
เลย
เอาเป็นว่าอันสุดท้าย
อันนั้นทำตัวเป็น
ถือว่าน่าจะใช้ไม่ได้นะสุดท้ายก็ใช้ได้ประมาณนี้ก็ สกินนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะก็เป็นการรีวิว particle ทั้งหมดของ map Top 28 particle ของผมนะเฮ้ยอันนี้มันใช้ไม่ได้วะ งงมากเลยนะเพราะจริง อ๋อพิกัดน่าจะใส่ผิดไปนึงนะ75รักลบ27โอเคเดี๋ยวผมเผื่อจะเอานี้ให้ดูได้ แป๊บนึงนะครับ
มา แล้ว
7เป็นวรรค5เป็นวรรคลบ27
เรียกเอง
โอเค นี่ครับได้แล้วโอเคอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมมาใส่พิกัดผิดนะครับนี่ก็ถ้าใส่ผิดก็จะชีวิตเปลี่ยนแบบนี้นะฮะ
ได้ไหม น่าได้นะ
อ้าวสีแดงเหมือนกัน
ถ้าไม่ได้
เพื่อ
ก็ไม่กระโดด
ก็ประมาณนี้นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับก็เท่านี้นะสำหรับคำสั่ง particle ทั้งหมดของผมนะครับก็ประมาณนี้ top 28 particle นะครับก็จบไปแล้วนะฮะ โอเคก็กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยกันนะครับอ้าวทำไมมันซ้ำกันวะผมยังงงเลย ซ้ำกันได้ไงเนี่ย เดี๋ยวก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับ